สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ วันนี้อยู่ครัวกลางทุ่งอีกแล้วครับ ครัวบ้านทุ่ง กับข้าวกำลังสิเริ่มเรียงแล้วครับ นะครับ เบิ่งเมฆคือเป็นแบบ เป็นหย่อมเป็นหย่อม เป็นหยัง เป็นกอง เป็นของไผของมันเถอะ บ่ต่อกันเถอะ นะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ เริ่มยามมื้อคืนเริ่มเย็นหนาวเล็กน้อยแล้วครับ ข้าวใกล้สิได้พอได้เกี่ยวเด้อครับ โอ้ ปลา ใครอยากกินปลา เพราะช่วงออกพุ้นละครับ ปีใหม่พุ้นละ จั่งสิตึกได้ ช่วงนี้น้ำมันหลายอยู่ นี่ครับ กับครัว นี่เนาะ ดุกดิก ดุกดิก กับเชฟใส่คนเดิมเหมือนเดิมแล้วครับผม แต่ว่าเมนู เป็นนักร้องนะครับนี่ เฮ็ดดูๆ แล้ว ขึ้นไปนะครับ ไปหาบ่าวเดะ ไปสับขี้โปมพร้อม เอาแนวไปย่างไปหยังนะครับ นี่ได้ประมาณจัก 100 กว่าโตอยู่ดอกครับ นะครับ มื้อแลงสิไปอีกอยู่ครับ หลาย กับเชฟ เชฟว่าสิไปนำอยู่ เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้ไปนำครับ
ครับ
เฮ้ย น่ารักจังเลย ขนาดเฮ็ดส่วนหนึ่งเลยครับ แต่นั้นตัวบ่ใหญ่ คือไอ้สวนบักม่วงบ่าวหอยครับ ของบ่าวหอยนี่ตัวบิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย ครับ นักร้องใต้ดินครับผม ยังอีกเพียบ ควายนี่เลี้ยงกันเลยครับ ควายใกล้ๆ กันหลายคัก เลี้ยงกันสิฮ้องอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปเล่นนำเละๆ คือเก่าแล้วครับ พอดีไปเอาลำมันพร้อม ครับ หอยผมเลี้ยงไว้พร้อมเลย
รถไถเขาไถก็ย่ำลงเลย อยู่ไปมุ่น
เดี๋ยวสิต้มหอยกินนำพร้อมครับ เฮ็ดเมนูแซ่บๆ คือเก่า นี่ครับ มีแต่ลูกกัน หอยจูบนะครับ หอยขม หลายคัก นี่ครับ แม่นนั่นเลี้ยงไว้อยู่ ก็เลี้ยงไว้ในหนองแหละครับ อยากกินก็งมเอาให้ ยามหน่วยใหญ่
ปลาเมียบ่นี่
ครับ หอยเบิ่ง หอยผมเลี้ยงไว้ เฮ็ดเมนูเด็ดคือเก่าล่ะครับ หลายคัก มันแน่นหน่อยเด้อ เป็นนะ นี่ เพิ่นแนวเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วครับ เชฟนี่ประเภทก้อย นักร้องใต้ดิน แน่นอนครับผม
ขึ้นดีกว่าอยู่บ่
บัว มึกไป3 กิโลกินก็บ่เบิด
โหเก่งอยู่หั่นบ่ มาดนี่เห็นอยู่บ่
บัวมี3คนขึ้นกินก็บ่เบิดเว้ยปลาหมึก ครับตำบักหุ่งพร้อมต้มหอย สวัสดีครับ กินข้าวแล้วก็พากันไปตัดลำมันครับผม วิถีชาวสวนคือเก่าล่ะปลูก มัน เรื่อยครับเพราะว่า อย่างครับ ตำบักหุ่งน้อย ต้มหอย
ช่วงกลุ่มน้ำล่าง
แม่นอยู่ โอ้โหครับโทษโทษโทษ ปวด เสียบ อีกการครับผม
ที่มึงกันนะ
โทษ
จางเยี่ยม
มั่นใจ ผมอำลำเลย
พอดีอยู่บ่
โบเดียวเผ็ดบ่เผ็ดซื่อเดี๋ยวกินกลับเอาครับ ยาวเลย รายการแล้ว ตำหุ่งบ่มีน้ำอะไรครับ แต่ว่า ตำหุ่งแบบบ้านๆเนาะ <laughs> เอาอยู่บ่น้ำ โอ้ลืม ปิ้งเลย
อืม
ให้เด็กๆโอ้ให้เด็กๆ จังไรแคลบบ่ โอ้มีขนมของหวานผมจนเซฟ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วครับ ก้อยนักร้องแล้วกลับมา แบบนั้นครับ เอาผมว่าผม อ้อมหนู
ตรงนั้นสิบ่มีวะ
นี่เนาะ
ไปเก็บผักใส่ไปนำหรอกวะไว้นี่ เห็นระบาดหลาย
นั่งลุกดิ นั่งลงนั่งลง แล้วก็ไปล้างมือมา
ก็เสร็จดูละ ทางเฮียนมันใกล้เบิดละ เรียบแบบเนาะ แบ่
นั่งลงแม่เลยลูก นี่เป็นของเจ้าเหรอเจ้าแหนเนื้อเนาะ
ยังเลยปลูกไว้อยู่
ว่าเขาปลูกมันยังอยู่ เอามาปลูกมันยังอยู่เหรอ
มันแม่นอยู่ทางเฮียนเฮานะ
เออเหรอ
มันไม่ให้แปลนอยู่แปลงเดียว เออใช่เลย เขาสิบอกแก้วไว้แบบมันเท่า ตัวไหนแล้วสีเขียวอ่ะ สีเขียวแม่ดูเห็นไหมเห็นเราไหม
รถ
อืม บ่ไกลกับเฮียนเสียปุ่มดอก รถอยู่อันซ้ายมือไปทางนี้ทาง มันเข้าไปทางบ้านเฮา
รถสีเขียวกู รถจอมเดียวเนาะ
รถไทย เป็นสองเท่าดอกรถคัน
หอม
อืมอ้ายอิหยังบ่นี่จำชื่อบ่ได้ ถ้าเอาไปมันก็ เชื่อ
เอาจิกนั่งลงมา นวดด่างๆไว้
พ่อบ่ได้ โอ้ยคำเลยไปคำนั้นห่างเลย ผมพริกขี้หมูอยู่นี่
ผมบ่เป็นหยังหรอกครับเทียบเพิ่ม เดี๋ยวสูตรไฟฟ้าที่เขาให้ด้วย แบบดีเป็นหัวหอยนิดหน่อย ตึกดีนะ เดี๋ยวมันตึกตาออก
ถ้าผมเจ็บมามึง นี่ก้อยมึงไปบุญ ว่า แกตาออกแกตาออกไม่เสียบ มักไม่ดีว่ะ เอ้าหมอว่าเสียบไม่มัน มันไม่ได้เสียบว่ะ เกือบไม่เห็นครับ
น้ำเหมือนไม่กลับเนาะ เงี้ยง่าย อ้าว ได้ของอร่อยไปเลย โน่
ก็หมกใส่ดูด้าน
ครับผม ได้การแล้วครับ เชฟไซเพิ่นก็ไปตัดละมัน ผมก็สิไปตัดละมันของผมคือกันครับ พุ้นละครับ ผมสิไปตัดละมันนาบ่าวเดเดะพุ้นละครับ เดี๋ยวพบพ้อกันตอนแลงครับ รอติดตามไปเลยครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ข้าวผมก็เริ่มเหลืองแล้วครับ สวัสดีครับ